อันนี้คือดอกไม้ที่
นะครับ น้องที่ลานน้ำตกสร้อยสวรรค์เนี่ย
อ๋อพระราชินีพระราชทานนามให้
ที่ราชินีนั่ง
โอ้โหทุ่งดอกไม้
ที่นั่งนะฮะ ถึงปี สี่แปด
อืม
ครับยกเว้นปี สี่เจ็ด ขึ้นสึนามิเอาภูเก็ต
สี่เจ็ดสึนามิมา
เพราะว่าหลังพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ปีสี่
หลัง หลังพระองค์ท่าน
อ๋
เจ็ดเลยไม่
สิ้นพระชนม์
เอ๊ะเราจะเห็นเมื่อไหร่
ได้เสด็จ
อ
ก็เลยมาปีสี่แปด
ดอกไม้พวกนี้จะเห็นได้เมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
หน้าหนาว
อืม
เดือนหน้านะฮะเดือนหน้ากับเดือนพฤศจิกาธันวาดอกไม้จะเต็มเอี่ยมหน้าหนาว
ดอกไม้บาน
ครับ
อ๋อพฤศจิกาธันวามาชมดอกไม
นี่นะครับเป็นภาพเขียนที่อยู่ผาแต้มนะ
้
ที่เราจะไม่ได้ลงไปดู
ครับ เราไม่ได้ลง
ไม่ลง
เส้นทางนะช่วงนี้เราอยู่ศูนย์บริการเราไปเมื่อกี้เนี่ยอยู่จุดชมวิว
อ่า
ถ้าเราลงไปนะฮะลงหน้าผาลงบันไดสองร้อยแปดสิบเมตรภาพเขียนกลุ่มที่หนึ่งนะฮะมันจะผ่านบันไดแล้วก็เดินตามทางในกลุ่มที่หนึ่งประกอบกับอันนี้ด้วยนะครับขออนุญาตนะ
อ่าเป็นรูปนี้
กลุ่มที่หนึ่ง มีรูปปลาต่อไปจะเป็นภาพเขียนกลุ่มที่สองนะฮะ
ก็จะเป็นรูปเยอะ
นี่ฮะ
ช้างอันนี้
ขึ้นแล้ว
นี่มองที่มีลวดหนามที่ผมว่ามีลวดหนามกั้นภาพเขียนนะครับนี่นี่ฮะ
น่ารัก อ๋อ
อ๋อไม่ให้คนเข้าไปทำนั่นเป็นเสียง
มี นั่นนะครับ มีพวกช้างพวกปลาเบิกตุ้มดอกปลา
โอ้โหภาพเยอะมาก อุ้ยภาพใหญ่มากนะคะเมื่อเทียบกับคนเนี่ย
ใหญ่ครับ อืมถ้าไปของจริงยิ่งใหญ่เลยนะครับ
อันนี้ปลาวาฬ
ต่อไปจะเป็นกลุ่มที่สามจะมีกระบืออยู่สามสี่ห้าตัวนะครับ
ก็อัน อ๋อมีรูปกระบือด้วย
ครับเป็น
โอ้น่ารัก
คนโบราณ
ชาวนาทำการเกษตรผาหมอนนะครับ
อ๋อ
ต่อไปจะเป็นกลุ่มที่สี่อีกผาหมอนผาหมอนมีสองกลุ่ม
ก็เป็นรูปคน เออเป็นรูปคน
อ๋อ นี่เป็นรอยมือ
ครับ
รอยฝ่ามือ
มาดูเส้นทางเดินนะครับนี่ขึ้นไปจะผ่านช่องเบียดสาวมาสู่ศาลารับเสด็จแต่ก่อนพระเทพนะครับเสด็จกับนักเรียนในร้อยจปรวันที่ยี่สิบพฤษภาปีสามหนึ่งภาพเขียนกลุ่มที่สี่ที่ว่าใส่กระโปรงมันอยู่กลางหน้าผานะครับไม่ได้อยู่ด้านล่างเหมือนสามกลุ่ม้นะ
อ๋อพามาชม โอ
เส้นทางเหลืองคือเดินผ่านศาลารับเสด็จนี่นะฮะเลาะหลังเขา
เดินกลับ
มาถึงลานจอดรถสี่กำมือ
ต้องอากาศดีหน่อยสี่กำมือสี่กิโล
สี่กำมือ
สี่กำมือ
โอ้โห
สี่ครั้งเอ้ยสู้ สี่กิโล
อันนี้น้ำตกแสงจันทร์ที่ว่าเขาถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์นะครับ
อ๋อที่ว่า
อ่าครับน้ำตกลงรู
อะไร ปักอะไรแซนั่นเหรอ
อ่าครับ
พระเพลงพระเพลง
พระเพลง
สระพระเพลงสระพระเพลงที่นี่เหรอ
สาพระเพลง
อ่าครับนี่ฮะ
ที่ไหนที่ไหนจุดไหน
จากนี้ไปสี่สิบเอ็ดกิโล
อืมเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
ครับ
ไปไปเลย
ค่ะไปเลย